JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับครูมุกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูมุกนะคะจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาคุณหนูเรียนรู้เลขนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะเด็กๆนะคะ หยิบหนังสือนะคะ คุณหนูเรียนรู้เลขขึ้นมานะคะ หน้าปกเล่มสีขาวค่ะ หยิบขึ้นมาได้เลยนะคะ หนังสือคุณหนูเรียนรู้เลขนะคะ เมื่อหยิบแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้าที่ 41 นะคะ 41 มี 4 กับ 1 ค่ะ หยิบได้เลยนะคะ หน้าที่ 41 นะคะ เรามาดูช่องสี่เหลี่ยมช่องแรกนะคะ เขาบอกว่าเขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะคำแรกนะคะที่เขาให้เรามานะคะ 17 นะคะ สออีบอ10 จอเอดอ7นะคะ 17เดี๋ยวเราจะมาเขียนนะคะ 17 แล้วก็ต้องเป็นเลขไทยด้วยนะคะ 17 มี 1 กับ 7เด็กๆเขียนลงไปเลยนะคะ คำต่อไปนะคะ 65 นะคะ หอโอกอ6สออีบอ10หออาหาไม้โท5 65 นะคะ65 จะมี 6 กับ 5 นะคะ หยิบได้เลยค่ะ6เขียนได้เลยนะคะ 65 คำต่อไปนะคะ 33 สออาม3 สออีบอ10 สออาม3 33 นะคะ 33 มี 3 กับ 3 นะคะ เลข 3 2 ตัวนะคะ ต่อไปนะคะ 51 นะคะ หออาหาไม้โท5 สออีบอ10 อเอดอเอ็ด51 นะคะ 51 มี 5 กับ 1 นะคะ 5 อยู่ด้านหน้า 1 อยู่ด้านหลังนะคะ 51คำต่อไปนะคะ 100 หอนออึงอหนึ่งไม้เอก1รออยรอยไม้โทร้อย100นะคะ 100 มี 100 เท่านี้นะคะ สี่เหลี่ยมต่อไปนะคะเขาบอกว่าเขียนเป็นตัวหนังสือ ตอนนี้นะคะเขาให้ตัวเลขเรามานะคะ20นะคะมี2กับ0เดี๋ยวเราจะมาเขียนคำว่า20นะคะยอ อี ยีไม่เอกยี่สออีบอ10นะคะ20เด็กๆก็เติมลงไปนะคะ ตัวเลขตัวต่อไปนะคะ91นะคะเดี๋ยวเราจะมาเขียนนะคะกเอาเกาไม่โท9สออีบอ10อเอดอเอ็ด91นะคะ ต่อไปนะคะ44นะคะ44สออีสีไม่เอก4สออีบอ10สออีสีไม่เอก4 44นะคะ ต่อไปนะคะ38นะคะ38มี3กับ8สออาม3สออีบอ10ปอแอดอ8 38นะคะ ต่อไปนะคะ87นะคะเราจะมาเขียนกันนะคะ ปอแอดอ8สออีบอ10จอเอดอ7 87นะคะ87ต่อไปนะคะช่องต่อไปเขียนตัวเลขนะคะเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะเขาให้คำเรามานะคะยออียีไม่เอกยี่สออีบอ10ปอแอดอ8ก็คือ28นะคะมี2กับ8นั่นเองค่ะ เด็กๆก็เติมลงไปเลย ต่อไปนะคะสออีสีไม่เอก4สออีบอ10สออีสีไม่เอก4 44นะคะ44มี4กับ4นะคะ ต่อไปนะคะกเอาเกาไม่โท9สออีบอ10อเอดอเอ็ด91นะคะ91มี9กับ1นะคะเลข9อยู่ด้านหน้า1อยู่ด้านหลังค่ะ ต่อไปนะคะจอเอดอ7สออิบอ10สอองอ2 72นะคะ72มี7กับ2นะคะ7อยู่ข้างหน้า2อยู่ข้างหลังค่ะ คำสุดท้ายนะคะปอแอดอ8สออิบอ10หออกอ6 86นะคะ86มี8กับ6นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะเด็กๆก็เปิดไปหน้าต่อไปได้เลยนะคะ หน้าต่อไปนะคะจะเป็นหน้าที่ เท่าไหร่คะรู้ไหมเอ่ย หน้าต่อไปค่ะ หน้าต่อไปนะคะเขาให้เด็กๆนะคะวาดภาพและแสดงวิธีทำนะคะ อย่างเช่นนะคะข้อนี้นะคะฉันมีเงิน7บาทนะคะเราก็จะขีดด้านบน7เส้นนะคะพี่มีมากกว่าฉัน5บาทนะคะก็ด้านล่าง5เส้นนะคะพี่มีเงินกี่บาทนะคะเราก็จะเอา7บวก5นะคะเท่ากับเท่าไหร่ เรามาดูโจทย์ข้อต่อไปนะคะ ฉันมีอายุ10ปีนะคะเขาก็จะขีดมาแล้ว10เส้นนะคะพี่แก่กว่า6ปีเพราะฉะนั้นเลข6นะคะเราก็ต้องขีดกี่เส้นคะ ขีด6เส้นนะคะ เด็กๆก็ขีดเลย 1 2 3 4 5 6 6เส้นนะคะ ข้อนี้นะคะ10บวก6นะคะเราก็จะเอามาเขียนนะคะ10นะคะบวก6นะคะ เท่ากับเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเขียนนะคะ เท่ากับนะคะเด็กๆเอา10ไว้ในใจนะคะชูขึ้นมา6นิ้วนะคะ10แล้ว10แล้ว11 12 13 14 15 16นั่นเองค่ะคำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือ16นะคะ16มี1กับ6ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ แตงมีหนังสือ3เล่ม ต้อยมีมากกว่า2เล่มต้อยมีหนังสือกี่เล่มตอนนี้นะคะแตงมีอยู่แล้ว3เล่มนะคะต้อยมีมากกว่า2เล่มนะคะเราก็จะเขียนขีดลงไป2นะคะ1 1 2 เส้นที่เราขีดนะคะ จะเท่ากับตัวเลขด้านบนของโจทย์นะคะ แล้วทีนี้นะคะ เราจะมาแสดงวิธีทำนะคะ ก็คือ3บวก2นั่นเอง3บวก2นะคะเท่ากับเท่าไหร่เด็กๆรู้ไหมคะ เอา3ไม่แน่ใจชูขึ้นมา2นิ้วค่ะ มี3แล้ว4 5นะคะคำตอบก็คือ5นั่นเองค่ะ เด็กๆก็เติมลงไปเลยนะคะ3บวก2เท่ากับ5นะคะ ข้อต่อไปนะคะ แดงอ่านหนังสือได้6หน้า น้อยอ่านได้มากกว่า4หน้า น้อยอ่านหนังสือได้กี่หน้าตอนแรกนะคะ แดงอ่านได้6หน้านะคะ แล้วน้อยอ่านได้มากกว่ากี่หน้าคะ4หน้านะคะ เราก็จะขีด4เส้นนะคะ1 2 3 4นะคะ เอา6บวก4นะคะ เด็กๆก็6นะคะ แล้วก็บวก4เท่ากับเอา6ไว้ในใจชูขึ้นมา4นิ้วค่ะ6แล้ว7 8 9 10นะคะคำตอบก็คือ10นะคะ10มี1กับ0นั่นเองค่ะ เด็กๆก็เติมลงไปเลย แบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าต่อไปนะคะจะเป็นหน้าสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ตัวอย่างนะคะ นิกมีขนม6อัน แดงมีมากกว่าแดงมีขนมมากกว่า6อัน แดงมีขนมกี่อันนะคะ ก็คือ6บวก6เท่ากับ12นะคะเรามาดูข้อต่อไปนะคะ ต้อมมีเงิน8บาทนะคะ อันนี้ก็มี8เส้นแล้วนะคะ ต่ายมีเงินมากกว่า5บาท ต่ายมีเงินอยู่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาขีดนะคะ กี่เส้นดีคะ5เส้นถูกต้องแล้วค่ะ เด็กๆก็ขีดเลย 1 2 3 4 5ข้อนี้นะคะ เราก็จะเขียนนะคะ เป็นแต่ว่าเราจะเขียนเป็นแนวตั้งแล้วนะคะ8นะคะ ตอนแรกมี8เลข8จะอยู่ข้างบนเส้นนะคะ8บวกเท่าไหร่คะ8บวก5นะคะ เวลาเราเขียนนะคะ หลักของเขาต้องตรงกันด้วยนะคะ เด็กๆ แล้วก็อย่าลืมเครื่องหมายบวกนะคะ บวก8บวก5นะคะให้เด็กๆเอา8ไว้ในใจแล้วชูขึ้นมา5นิ้วนะคะ8แล้ว9 10 11 12 13คำตอบนะคะก็คือ13มี1กับ3นะคะ เลข3ต้องตรงกับด้านบนนะคะเพราะว่าเขาเป็นหลักหน่วยนะคะแต่เลข1เป็นหลัก10จะอยู่ด้านหน้านะคะ ข้อต่อไปนะคะน้องมีอายุ7ปี พี่มีอายุแก่กว่า6ปีพี่มีอายุกี่ปี ตอนแรกนะคะน้องมีอายุ7นะคะเราก็จะขีดเขาขีดไว้แล้วนะคะ7เส้นต่อไปพี่อายุแก่กว่า6ปีนะคะเราก็จะมาขีด6เส้นนะคะ1 2 3 4 5 6นะคะ ด้านบนนะคะก็เป็นเลข7นะคะ บนเส้นนะคะ7นะคะบวกเท่าไหร่เอ่ย บวก6นะคะ7บวก6อย่าลืมเครื่องหมายบวกนะคะ7บวก6นะคะให้เด็กๆเอา7ไว้ในใจนะคะแล้วก็ชูขึ้นมา6นิ้วค่ะ มี7อยู่ในใจแล้วนะคะนับต่อจาก7 7แล้ว8 9 10 11 12 13นะคำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือ13นะคะ เลข3จะต้องตรงกับแถวหลังนะคะเลข1ตรงกับด้านหน้านะคะ ข้อสุดท้ายนะคะฉันอ่านหนังสือได้9หน้าเพื่อนอ่านได้มากกว่า9หน้าเพื่อนอ่านได้กี่หน้า ตอนแรกนะคะ9นะคะ แล้วต่อไปเพื่อนอ่านได้มากกว่า9หน้าใช่ไหมคะเราก็จะมาขีด9เส้นนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะ เราก็เขียนเลข9ไว้ด้านบนเลยนะคะ9 9บวก9นะคะ9บวก9เด็กๆก็เอา9ไว้ในใจนะคะแล้วก็ชูขึ้นมาอีก9นิ้วนะคะนับต่อจาก9 9แล้ว10 11 12 13 14 15 16 17 18นะคะ18ก็เขียนลงไปนะคะมี1กับ8นะคะ เลข8ต้องตรงกับด้านหลังนะคะ แบบฝึกหัดหน้านี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆเด็กๆนะคะ อย่าลืมทบทวนสิ่งที่เราเรียนมานะคะ แล้วก็อย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายรูปการบ้านส่งคุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ